สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะฝ้ายอยู่ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ กับท่านเลขาธิการสผประเสริฐศิรินภาพรสวัสดีค่ะท่านเลขา
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้เรามาอยู่กับโครงการนะคะที่ได้รับการสนับสนุนเงินจากกองทุนสิ่งแวดล้อมค่ะ อยากให้ท่านเลขาเล่าให้ฟังสักนิดนึงว่าการสนับสนุนเงินกองทุนสิ่งแวดล้อมเนี่ยค่ะให้กับทางจังหวัดมีความสำคัญยังไงบ้างคะบทบาทของเรา
ครับ จริงๆแล้วทางสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเองเราก็มีตัวเงินกองทุนสิ่งแวดล้อมนะครับ เพื่อจะสนับสนุนเงินตามมาตรา ยี่สิบสาม วงเล็บ สี่
ค่ะ
นะครับ ซึ่งก็ได้ให้การสนับสนุนในหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ความหลากหลายทางชีวภาพ
ค่ะ
การลดมลพิษ
อืม
แล้วก็การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆเราก็ให้การสนับสนุนภายใต้กรอบของตัวแผนปฏิบัติการด้านสิ่งแวดล้อมในระดับจังหวัดนะครับ
ค่ะ
ซึ่งแม่ฮ่องสอนเองก็เป็นหนึ่งจังหวัดที่ที่ได้ที่มีการจัดทำแผน เราเรียกสั้นๆว่าเป็นแผนจังหวัดนะครับ ซึ่งภายใต้แผนจังหวัดก็จะมีแผนงานโครงการในส่วนที่เกี่ยวข้อง
อืม ค่ะ
เงินกองทุนสิ่งแวดล้อมก็สนับสนุนทุกอย่างที่จะช่วยให้การดำเนินงานเรื่องการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมภายในจังหวัดให้ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
ก็จังหวัดแม่ฮ่องสอนก็มีหลายโครงการ ซึ่งเราก็พยายามที่จะสนับสนุนอย่างเต็มที่นะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของการทำงาน
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะบทบาทของสผในเรื่องของกองทุนสิ่งแวดล้อม ในวันนี้ที่เรามานะคะที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนท่านเลขาคะเมื่อสักครู่เราเพิ่งได้คุยกับทางทางอบจแม่ฮ่องสอนไปนะคะความสำคัญของการมาติดตามโครงการที่พื้นที่จริงๆที่วันนี้ท่านลงมานะคะสผให้ความสำคัญกับการติดตามการดำเนินงานตามแผนยังไงบ้างคะ
ครับเราก็ต้องการมาติดตามเพื่อให้ดูว่าได้ดำเนินการตามแผนไม่ว่าจะเป็นแผนการใช้จ่ายเงินนะครับแผนตามการดำเนินงานซึ่งมันก็ต้องสอดรับกับตัวชี้วัดซึ่งโครงการที่เรามาติดตามเนี่ยก็คือโครงการต้นแบบของการพิทักษ์ป่า
ค่ะ อื
ซึ่งก็มีหลากหลายกิจกรรมที่จะส่งเสริมให้เกิดการพิทักษ์ป่ารวมทั้งส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจในพื้นที่ด้วยนะครับ
ม ค่ะ
ก็ที่ผ่านมาก็เป็นการดำเนินงานตามแผนงานได้อย่างครบถ้วนนะก็คาดหวังว่าเมื่อจบโครงการภายในสองปีก็จะมีผลผลิตและก็ผลลัพธ์ตามที่ต้องการ แต่เราก็อยากเห็นทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนมีการพัฒนาต่อยอดเป็นต่อยอดของโครงการด้านนี้ต่อไปนะครับซึ่ง
ค่ะ ค่ะเมื่อสักครู่ก็มีการคุยกันใช่ไหมคะและท่านเลขาก็มอบนโยบายให้กับทางกองทุนสิ่งแวดล้อมว่าให้ช่วยให้คำแนะนำกับทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนด้วยใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ใช่ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าเราก็ไม่อยากให้ให้มีการทิ้งของการดำเนินงานไปก็ถ้ามีการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของการพัฒนาในพื้นที่ได้เราก็อยากจะส่งเสริมต่อไปครับ
ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะจังหวัดแม่ฮ่องสอนถือว่าพิเศษมากๆค่ะที่ท่านเลขานะคะได้ลงมาลงพื้นที่กับเราในวันนี้นะคะก็สุดท้ายค่ะท่านคะสำหรับจังหวัดอื่นๆที่อยากจะขอรับการสนับสนุนเงินกองทุนสิ่งแวดล้อมค่ะท่านเชิญชวนท่านที่รับชมรายการอยู่ได้เลยค่ะ
ครับทุกจังหวัดก็มีโอกาสที่จะขอรับการสนับสนุนเงินกองทุนสิ่งแวดล้อมนะครับเพราะเราก็มีกรอบการสนับสนุนทั้งในด้านของด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับในหลายๆเรื่องแล้วเราก็ยังมีเครือข่ายพี่เลี้ยงด้วยในแง่ของการ จัดทำโครงการในแง่ของการเขียนโครงการซึ่งถ้าบางจังหวัดก็ไม่มีความพร้อมเนี่ยก็สามารถจะใช้เครือข่ายพี่เลี้ยงของกองทุนสิ่งแวดล้อมได้ด้วย
อืม อ๋อค่ะพิเศษมากๆนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านประเสริฐศิรินภาพรเลขาธิการสผ.เป็นอย่างสูงค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะฝ้ายอยู่กับท่านรองปลัดอารีแสนสมค่ะหรือท่านรองตุ๊กสวัสดีค่ะท่านรอง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะซึ่งวันนี้เราอยู่กันที่แม่ฮ่องสอนเลยนะคะท่านรองคะอยากจะขออนุญาตกราบเรียนถามท่านรองว่าทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของจังหวัดแม่ฮ่องสอนมีอะไรบ้างที่สำคัญคะ
ค่ะจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชื่อได้ว่าเป็นจังหวัดที่มีป่ามากที่สุดในประเทศไทยนะคะเรามีป่าถึง
ค่ะอืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในพื้นที่เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าทรัพยากรธรรมชาติของเราที่สำคัญคืออะไรนั่นคือป่า ดินและก็น้ำค่ะซึ่งเป็นกลไกสำคัญในเรื่องของการดำเนินชีวิตของพี่น้องประชาชนในจังหวัดแม่ฮ่องสอนของเราค่ะ
อ๋อค่ะแล้วการที่ทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะได้รับการสนับสนุนเงินจากกองทุนสิ่งแวดล้อมมีส่วนช่วยทางจังหวัดยังไงบ้างคะ
ค่ะก็อย่างที่นำเรียนนะคะว่าเราเป็นจังหวัดที่เราให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมเราอยู่กับสิ่งแวดล้อมการได้เงินมาช่วยในเรื่องของการจัดการสิ่งแวดล้อมเนี่ยจะเป็นสิ่งสำคัญที่สุดของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเลยค่ะ
อืมค่ะแล้วโครงการวันนี้นะคะที่สผ.ได้มาติดตามค่ะท่านคะอยากจะให้ยกตัวอย่างสักหนึ่งโครงการว่ามีความสำคัญยังไงบ้างค่ะ
ค่ะอย่างที่บอกนะคะความสำคัญของเราคือทรัพยากรเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะก็เราเลยต้องการที่จะสร้างความตระหนักค่ะให้กับพี่น้องประชาชนนะคะให้ให้ความสำคัญในเรื่องของการอนุรักษ์นะคะแล้วก็จะนำไปสู่การจัดการทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืนค่ะสำหรับกิจกรรมที่สำคัญนะคะที่เราได้ดำเนินการในเรื่องของการจัดการฐานข้อก็ก็จะมีในเรื่องของการจัดการฐานข้อมูลทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ
ค่ะ
การจัดการฐานข้อมูลในเรื่องของเอ่อการประกอบอาชีพนะคะการจัดการฐานข้อมูลในเรื่องของเอ่อวิถีวัฒนธรรมในชุมชนค่ะนั่นก็คือในสิ่งที่เราได้มีการดำเนินการนอกจากในเรื่องของการดำเนินการเรื่องของการจัดการฐานข้อมูลแล้วนะคะเราก็ได้มีการดำเนินการในเรื่องของเอ่อการที่จะไปในเรื่องของการส่งเสริมในเรื่องของอาชีพค่ะให้กับในส่วนของพี่น้องประชาชนเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนนะคะอาทิเช่นในเรื่องของชาวบ้านเนี่ยมีการปลูกกาแฟอยู่แล้วก็อยากจะยกระดับในเรื่องของการปลูกกาแฟให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะเราอยากจะให้เกิดการแปรรูปกาแฟเพื่อนำสู่ในเรื่องของโอกาสทางการตลาดที่เพิ่มขึ้นอยากจะให้พี่น้องประชาชนให้ความสำคัญแล้วก็ดำเนินการให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเพื่อที่จะให้จังหวัดแม่ฮ่องสอนของเรานะคะเป็นจังหวัดที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่านะคะเป็นจังหวัดที่
อืม ค่ะ อื ม ค่ะ อืม
รักป่านะคะให้ป่าอยู่ได้คนอยู่ได้แล้วก็สามารถที่จะพัฒนาได้ในอนาคตค่ะ
อา ชอบชอบประโยคนี้มากนะคะป่าอยู่ได้คนอยู่ได้แล้วก็เราก็พัฒนาไปด้วยนะคะแล้ววันนี้ค่ะที่ทางสผได้ลงมาติดตามโครงการนะคะทางท่านเลขาธิการสผประเสริฐศิรินภาพรท่านลงมาด้วยตัวเองเลยทางจังหวัดรู้สึกยังไงบ้างคะตื่นเต้นอะไรบ้างไหมคะเมื่อกี้
เออต้องบอกว่าตื่นเต้นแล้วก็ขอบคุณมากเลยค่ะเพราะว่าจริงๆเนี่ยบางบางอันนะคะด้วยความตั้งใจของการดำเนินการโครงการของเราเพื่อสร้างต้นแบบหมู่บ้านรักป่าเนี่ยนะคะเพื่อที่จะขยายผลให้ชุมชนเนี่ยได้มีโอกาสมาขอเงินกองทุนสิ่งแวดล้อมนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็ความตั้งใจของเรานะคะความตั้งใจของท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะเราอยากให้มีการขับเคลื่อนให้เป็นไปตามแผนนะคะแล้วก็ความต้องการของพี่น้องประชาชนให้ตอบโจทย์เขานะคะซึ่งกระบวนการของเราเนี่ยในระยะเริ่มแรกอาจจะไม่เป็นไปตามแผนนะคะแต่วันนี้นะคะเราได้มาได้รับคำแนะนำจากท่านเลขาพร้อมทั้งคณะทำให้เราคลายความกังวลใจเรื่องของกระบวนการดำเนินงานได้นะคะแล้วส่วนที่สองที่สำคัญที่สุดก็คือเราจะทำยังไงเพื่อที่จะได้รับคำแนะนำให้นะคะความต้องการของพี่น้องประชาชนในเรื่องของการที่จะนำไปสู่การยกระดับเรื่องอาชีพและรายได้เนี่ยมันตอบโจทย์แล้ววันนี้ต้องได้รับความกรุณาแล้วก็คำแนะนำจากท่านเลขาแล้วก็ทีมงานเป็นอย่างดีเลยค่ะต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ นะคะทางสผก็ขอบพระคุณท่านรองมากนะคะที่วันนี้มาต้อนรับเราด้วยตัวเองเลยนะคะและภารกิจของสผกับโครงการกองทุนสิ่งแวดล้อมนะคะจะไปกันที่ไหนและเรื่องอะไรฝากติดตามพวกเราด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะเช่นกันค่ะ